วิเลย
ลดเลือดเอเลยดีไหมเนี่ย แม่งเข้าไปใบ้มันก่อนให้มันจับกูก่อน
เอามันดีเอามันดี
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
687โดนด้วย
โอ้แล้วมัน โอเค อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วมันวิ่งผ่านไป
ตีมันตีมัน <laughs> พวกพี่อะตีมัน
ตีตีอยู่ตีอยู่ โอ้มันหลบไป
สามไม่ติดสามไม่ติด ไม่เป็นไรถ้ามันแดนเดี๋ยวใช้แดกใบค่ะ
โดนจับโดนจับ
ตายแล้วมึงอะ
มันโดนจับโดนจับพี่มันโดนจับ
ตายแล้วมึงอะ
ไม่รอดมึงหนีมึงไม่รอดมึงไม่รอด
ไอ้แบ็คตั้งแต่ออกจากอินโนไม่มีใครเล่นด้วยเลย
ไอ้49อยู่
เอาไอ้กายปีพี่แม่งไอ้เหี้ยมัน มันลุมเผาเลยกายพี่กายพี่
เฮ้ย 292ให้หนูทีพี่
เฮ้ยพะโล้มาว่ะพะโล้
ไหนโปร
โอ้ชิวอ่ะ
โปรที่ไหนมึงอ่านดี
มา 292
ไหนไหน
ตรงไหนตรงไหน
กะทิไล่อยู่กะทิไล่อยู่ มันหนีไปแล้วอ่ะมันจุกไปแล้ว
ไปแล้ว
ปล่อยมันก่อน
เออไม่เป็นไร
มันจุกมัน
ปล่อยมันก่อน
เดี๋ยว
เติบแล้ว
ปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อน
เจอแล้วเจอไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้ตรงนี้ก่อน
ก็ไอเลี่ยนกูลดมานานให้มันยืน ไม่ต้องเล่น
เออให้มันอยู่นะพี่
ไม่ต้องเล่นดิ
ตีมันเข้าแล้ววันเนี้ย
เห็นแล้วล่ะ
โดนฟูดีบัฟอ่ะ
เอเลี่ยนเอเลี่ยนเอเลี่ยนมึงไหวใช่ไหมเอเลี่ยน
ไอเลี่ยนบอกไอ้เหี้ย สัตว์ตีกู
เฮ้ยนำมา
เอามาเอา286ว่าเดี๋ยวจำให้
ไม่โกรธ
เอาเลยเอาเลยเลย
จับแล้วเอ้ยไม่ติดสัตว์
เอาเลย
ไล่มันไล่มันไล่มัน
ติดแล้วติดแล้ว
ติดแล้วติดแล้ว 286
ขอบคุณครับ หนูขอโทษ
เอา
โอ้ยแก้ว
โอ้
สามสามสามไอ้เหี้ยไม่ต้องเล่นไอ้นักดวงนี่
หนูขอโท ษ ไอเปโดนี่เนี่ยแม่งเจอพะโล้เดี๋ยวก่อน
รู้ซ้ำมาแล้วรู้ซ้ำมาแล้ว ไอ้นี่มึงไม่ต้องไปไหน
มันไม่รอดมันไม่รอดมันไม่รอด
แตก
เฮ้ยผิดทางมั้ยเนี่ย747
ไอ้นางมันร้ายผมแม่งเลือดโลไม่ยอมหนีเลยพี่อัน
หกแปดเจ็ด
เห็นแล้ว ไหนวะ
ไปอะไรมาแล้วมาแล้ว
เห็นแล้วไหนวะ
เห็นแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวผมไปแล้วไปแล้ว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว
แตกแล้วแตกแล้ว
ไอ้เหี้ยดูแล้วมึงอะไร
ไอ้คลังแสงโดนอะไรน่ะ
อ่ะเขาแสงนี่
หลุดหรือเปล่าหลุดออก
ตีครับ
อะไร
ดิสไปแล้วด้วยอ่ะ ตัวน่าจะหลุดมากกว่า
ไอ้พะโลอยู่ตรงกลางเลยพี่ ดูส้นตีนมาก
อย่าเล่นมันอย่าเล่นมัน ลูกพี่ลูกน้องกู
ต่อไปเราวิ่งดุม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 ไปกันอ่ะ
ลูกพี่ลูกน้องกูอย่าเล่นมัน
ไอ้กา กาคิวนี่ลูกพี่ลูกน้องพี่รัฐเหรอ ชื่อเหมือนกันอ่ะ
เอเลนทำอะไรกระทะเหรอ รถประนามแม่งเลย
6 8 7ไปแล้วครับพี่น้อง
นักรู338พี่นักรู338
รู้สั่งไปอยู่ตรงไหนครับ
338
ข้างหลังเลย
อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวถอยไปช่วย
มันปลดแล้วนะจับได้จับเลยพ่อมันปลดแล้ว
ใครวะต้องมี
ทางเข้าอัน
เพจเหรอ
ทางเป็นป้อมใหญ่อ่ะตรงนั้นอ่ะ
ยูให้ลำเพจเหรอ
ทางเข้าอัลฟา
มาดิสัตว์
มึงอ่ะมึงเล่น Guild กูเหรอไอ้สัตว์มาสิไอ้เหี้ย นี่แน่ไม่รอดมึงไม่รอด
535ใครวะโดนหนุ่มเก้านิ้วไล่หวด
เอาเดี๋ยว
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยพี่เปิดเลยเปิด
ไม่มีจับนะ อืม
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นนะ
ตีอยู่ตีอยู่
286ผู้ไม่เคยปลดตัวเอง
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
ลูกค้า
ออกมาออกมา1 2 3อยู่ข้างในออกมา
<laughs> ลูกค้า VIP
ลูกค้ายูเพีย โอ้นางมาลายผมไปแล้ว
ลูกค้าคือ ลูกค้าย่อมถูกเสมอไอ้เหี้ยลูกค้าคือพระเจ้า
อาชุบนางมาลายหน่อย
โอ้โห ได้ดิได้ดิ
เขาเกิดแล้วมั้ง
โอ้เขากดเกิดไปแล้วอ่ะนี่ไอพี่ต้นโดนไอพี่ต้นโดน96
ไอ้เบนมึงอะไร เดินไป วะ
อยู่ตรงไหนพี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้นี่35นี่หว่า คนละตัว
ทางไปซ่อง นอก
คนไปไหนหมดเนี่ย
เฮ้ย
โนโนโน
หลงวะเนี่ย
หลงทิศมันเนี่ยทีมมันไปไหนแล้วน่ะไปทีมไปดิ
เดินรับ damage อย่างเดียวเลยวะ
มึงผิดทางปะเนี่ยหมับเขาให้
994 994วอ หลงทิศละเอ๊ะ
เฮ้ย
สี่วอข้ามมาไปแป๊บ
มันไปแล้วมันเข้าป้อมไปแล้วพี่2 2 8 6 2 8 6 2 8 6ข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ย ติว
เด้งเรืออะไรเด้งเรืออะไรก็
ผู้ไม่เคยปลดตัวเอง
ไม่อยู่ไม่อยู่
ก็คือตายอ่ะผู้ไม่เคยปลดตัวเอง
อาทิตย์หนึ่งมันจะปลดตัวเองสักครั้งอ่ะไอ้286อ่ะ
เออ
ลูกค้าเหรอลูกค้าเหรอไอ้นี่
เออ
หาเขาป้อมไหนวะ
ไม่มีซ้อนไม่มีซ้อน
เพิ่งจับคนไป
เฮ้ย
072
นี่072เนี่ย
อยู่ตรงหน้าป้อมเลยแหละ
เฮ้ย465 465 จับแล้ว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 
เอา 465 ตรง 072 เลย
ตรงกลางเลยตรงกลางเลย
เดี๋ยวใบก่อนเลยใบก่อนเลย465เนี่ยนี่แน่ นี่แน่นี่แน่ เยี่ย072มันวิ่งมา
ช่วย
เดินแบบประมาทเรื่อยๆเลยจ้ะ
ไอ้ 2 8 286 286โดนรู้แล้วโดนรู้แล้วไปตรงกลางตรงกลางหนาม
465 เกิด465เกิด
โอเค465มีไหน ไปแล้วมั้ง
วิ่งไปแล้ว
45บอกไม่ไหวเฮียไม่มีคนหิว
พี่เอาไอ้ตะ
Yeah, I see, I see. เฮ้ยที่ 465อยู่ข้างบนอ่ะ
พี่เอาไอ้พะโล้พะโล้พะโล้อ่ะพะโล้อ่ะจะแตกแล้วเนี่ย
เฮโด
ไอ้พี่พะโล้พะโล้
465 อยู่ข้างบน465อยู่ข้างบน
ไปไปไปขึ้นขึ้น
อยู่ตรงไหน
โอ้ไหวไหมไหวไหมเนี่ย
ขึ้น
เอ้ยแดกว่าแล้ว
ไป ไหนวะดียังไม่เนี่ย
จับมันจับมัน
มันปล่อยลูกทีมันเดือเนี่ย
เอ้ย687 687
จับแล้ว687
แตกมันแตก
กูอยู่ตรงนี้มันอันตรายไปลงหน่อย
ไอ้ปิ๊กโดนกระทืบอยู่ตรงรถพัง
286แน่ 286 286 465อยู่ตรงกลางพี่ตรงกลางตรงกลางหนาม465ตรงกลางหนามพี่กะทิไปแล้วกะทิไปแล้วเอาไป
โอ้ยพอแล้ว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 เดี๋ยวไม่เท่
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องเยอะไม่
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ต้องเยอะออกมา
มันล่อ
พอแล้วพอแล้ว
พี่มันล่อ
ถอยมาถอยมา
เราไป
ดึงคอเสื้อไว้หน่อย
ตอนโซนแตกมันไม่เท่เท่าไหร่
อย่า ไปเถอะอย่า
รอก่อนรอก่อนอย่าขึ้นไป
เอาเลยพี่
Guild เดียวเดี๋ยวไม่เท่
ไอสัตว์มึงวิ่งตามกูเหรอ ได้ตามกู
ชาจัดไอ้ปืน5 5 3 5ให้หน่อยดิแม่งไล่ยิง
ไม่ติด
นี่ไงไม่ติด
เอาไม่ติดเลย
นี่ไงไม่ติดอะไรครับ
เอาติดแล้วติดแล้วติดแล้วยิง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 
ไล่ยิงใครไว้เหี้ยอยู่ข้างหลัง คิดว่ากูจะเมินมึงเหรอ
เฮ้ย249เดินมาเดินมาทำอะไรเนี่ย
มาเยอะใช่ไหมสัตว์420ไอ้สัตว์ยืนนิ่งไปเหี้ย
จับมันเหรอ โก้อยู่ไหนเนี่ย
ฮัลโหลโกโก้อยู่ไหนวะ โอ้นางมาไลฟ์กูไม่เอาปั๊บแล้วแอดเข้าเลยเว้ย
แล้วโก้รู้หรือเปล่าว่าลงแล้วอ่ะ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนนี่อยู่ข้างบน
โดนล็อกอยู่มันไม่ได้บั๊กครับมันล็อกมันโดนล็อกอยู่
มิดวะ
โดนกะทิมันโดนกะทิกระทืบอยู่
เขียวมันเขียว ไอ้ฟิกอย่าไปช่วยว่ะ
ที่ 055 มาข้างล่างที่055
เอเลนเอเลนเอเลนมาเอเลนมาเอเลนมา
มึงอยากไหมอยากเล่นอะไรเลย
ไอเลนมึงใบ้ไปแบบเดินเอาเดินหนีเดินหนี เดินหนี
เอเลนไหน
ใบ้ทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวก็หวดจะตายหายอีกอ่ะกูช่วยลดให้เอาเดินหนีไปไกลเลย
ไอ้อะบิ๊กแมทรีลีสใส่เดี่ยวกับไอ้ฟิก
มาแล้ว โหลแตกเว้ย
เฮ้ย อย่าทำงั้นดิลูกพี่ลูกน้องผมนั่นน่ะ
มันไปทับญาติกัน ฮัลโหล
ไหนวะเอาไอ้ไหนวะไอ้96มันเดี๋ยวไอ้พิกเนี่ยไอ้ฟิกไอ้ฟิก เอาไอ้ฟิกกูได้ฆ่ามึงด้วยเว้ย ไอ้บีมึงอะไรเดี๋ยวกูใบมึงพี่จัดกายบีดีดิ มันโดนผมใบแล้วเนี่ย
ไม่มีล็อกนะครับยังไม่มีล็อกครับใจเย็นครับ
ตีมันอยู่ตีมันไม่ยอมถอยมันรู้ว่ามันถึก
เท่ไงทำเท่ไงนี่ไอ้ตัดแดงจับแม่งเลยเท่เหรอ
ทำเท่ นี่ไงเนี่ย
เท่เหรอมาแบทหนึ่งอยู่แบทหนึ่งอยู่
มันมีมือวีอยู่นะ
มันมีมือวิอยู่พี่
ไม่ใช่เพราะว่ากายบี
ใช่ RAB
ตีครับคนละคนครับเขาตีกายปีกันอยู่
เอาเลย ผมไปล็อกพี่เฉยเลย
เอาบอลหน่อยเอาบอลเอาบอลหน่อย
โห Guild นี่บียอนจริงเลย คือรู้อนาคต
เฮ้ยโอ้โหไอเลนกระทะไอเลนกระทะเปิดแดง
เอ้ย286 286 286 286 ข้างบน
ใครมีรถมานาป่ะใครมีรถมานาป่ะ
ไอ้นักดูเราโดนใครวะเนี่ย
ไม่มีรถมีล็อกขา
286 อ่ะไปเร็ว
เติมเลือดเติมเลือดก่อนแล้ว
ล็อกให้มันยืนอยู่ตรงนั้นแหละ ล็อกให้มันยืนเท่ ล็อกให้มันยืนเท่อยู่นั่นแหละไอ้96ไม่มีมานายืนงง
มันหนีหมดแล้วไอ้
ไอ892 892อยู่ตรงกลางหนามกลางจับแล้วจับแล้ว
โดนใครเกาอยู่นะไอ้ปวดโดนปวดเกาอ่ะเนี่ยอย่างซวย
โดนแดงด้วย
โดนรถมานาด้วยทุกอย่างครบอ่ะเนี่ยไม่ตียืนมอง
โอ้ยฟิกฟิกมาดูลูกคิวมาหน่อยฟิก
นี่มันข้างหนูอะไรฟิกอะวิ่งข้างหนูนั่นอะ
เอาฟ้าด้วยนะเนี่ย
แล้วก็เดินถอยหลังไหมไม่มันไม่มานะ
ชีสเค้กชีสเค้กอยู่ข้างล่างชีสเค้ก
ไม่มีจับแล้ว
ไปที่หน้าป้อมแล้วชีสเค้ก
เอาที่ถกเห็นครับตีตีครับตีตีตาย
ตรงไหน
ชีสเค้กมัน
อยู่ตรงไหนชื่อเค้ก
เข้าไปในป้อมแล้ว
ไปป้อมสามอะชีสเค้กอะ อยากเท่ปะล่ะอยากเท่ปะล่ะ
892 892นะวิ่ง
เราวิ่งไล่แบบบ้าคลั่งปะล่ะ
ล่อตีน 892ล่อตีน892ล่อตีนนะ
ไอ้ฟิกอะไรเดินแถะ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 ปั๊บปั๊บนะ
อ้าวฟิกไม่ปิดหน้าแดงแตกเลย
ฟิกอะไร
เหี้ย
มันโง่แล้วมันโง่แล้วสมองมันเดินไม่ทันอ่ะ
วิ่งไป วิ่งเข้ากลุ่มมาทำไมวะ892อ่ะ เขาตีกันอยู่วิ่งเข้ากลุ่มเลย
โอ้ยมาตรงนี้เลยเนี่ย ไม่ใช่เวน420ไม่ใช่เหรอ
420
แม็กสตาร์แม็กสตาร์
เอาไม่มีใครจับทิ้งเลยวะ
ใช่ใช่
เฮ้ยจับแล้วไม่ติด
เอาเหรอ
พี่ชีสเค้กข้างหลัง
ก็ว่าวิ่งวิ่งตามมันอยู่เลยไอ้เค้กมาเค้ก
ชีสเค้กข้างหลัง
ก็ดีว่าจับแล้ว
ชีสเค้กอยู่ข้างในอ่ะ
เค้กเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเค้กเปรี้ยว
ตามหน่อยตามหน่อย
อันนี้พี่ทัศน์ทำได้ดีพี่ทัศน์ทำได้ดี
เปรี้ยว เดี๋ยว กำลังไปอยู่
ไม่ได้ไหมไม่ได้ไหม
ไปจะได้แล้วจะได้แล้ว
สู้มันพี่ทัศน์สู้มัน
เฮ้ย ทีมกูไปไหนหมดวะ
ไป
โอ้ยไม่ได้มีแอฟบีคนนึง
ไหนเบสอยู่ไหนอ่ะ
กลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิมไม่ต้องตาม
มันไม่อยู่
มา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 
ป้อมไหนวะ
มามา กิวเรามาป้อมเก้าหน่อยมาป้อมเก้าหน่อย
เอาเลย มันเข้ากลางมันเข้ากลาง โดนแล้วใช่ไหม
โดนล็อกโก้เห่าแล้ว
เขาต้องวิ่งมาหาหนูดิจะเอาบัฟอ่ะ
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
มาเร็วมาเร็วทางไปเก้า
เค้ก ตรงนี้นี่กลาง
กลางทางไปเก้า
เค้ก
ฆ่ามันครับ
เจ๊บึ้มเลยเจ๊
ผมเพิ่งก่อนแล้วผมเพิ่งก่อนแล้ว
มัน
ไหนวะทางไปเก้า
ไปสวนนะมันไปสวน
ฆ่ามัน
มันหลุดมันหลุดมันหลุด
โอ้ยโอ้ย
ต่อแล้วต่อแล้ว
ทำแต่เกิดกูมึงไม่รู้ว่ากูตายบ่อย
ฆ่ามัน
ตีอยู่ตีอยู่
เอาล้มนี่วะ
จะแตกมันจะแตก
เร็วผมรอถอยอยู่
อ๋อมีนักมวยมาคิ้ว
มีธนูอยู่ข้างหลังอะ
เฮ้ยไอ้
ไอ้มันหลุดมันหลุด
โอ้โห
แต่เอานักนูมาเนี่ย030ฮิว
030 แม่งฮิว เหี้ยจิ๊บหาย
ไอ้ ข้างบนอ่ะข้างบน 747
ข้างบนข้างบน747
เจ็บมันฮิวอยู่ก็ถึงว่าตีกันทำไมธนูฮิวอยู่
จำไว้นะ747
เอาแม่งดีเอาแม่งดีเอาแม่งดี
ไหนมันอยู่ตรงไหนเจอไหม
ที่เดิมที่เดิม
ไล่ไปดิไล่ไปดิ
นั่นแหละ
ไล่ไปดิ
เห็นไหมเห็นไหม
ตัวนี้แหละฮิวตัวนี้แหละ
มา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 
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
030
มา
แหนมันมาตีการนี้ตีการนี้
ตีป้อมเลยตีป้อม เลยตีป้อม ตีป้อมหมอมึงตีป้อมหมอ มึงตีป้อมหมอ กูเนี่ยตีตู่เฮ้ย กูปะเนี่ย
ไม่คุกครับแต่อาจจะโดนหิ้ว
อาจจะโดนอุ้ม
เดี๋ยวอุ้มเลย เฮ้ยมันหลุด
ตามแล้วตามแล้วตามแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละมึง
ข้างหลังตัวข้างหลังตัว
ทำเท่อยู่ทำเท่อยู่เท่อยู่เนี่ย
ทำเท่โบลี่มึง
ไอ้หนูตัวนั้นจะวิ่งหนีเลยอ่ะ
เอา072 มาช่วยเว้ย
เฮ้ย 072 อ่ะ072
เดี๋ยวเอาตัวนี้ให้ตายก่อนพี่
โอ้โห
เอาตัวนี้ให้ตายก่อน มันมาอีกตัวก่อน
จากเลือดมีกระนิดนึงไอ้เหี้ยวิ่งมาฮิวเพื่อนไอ้สัตว์แทนที่ฮิวตัวเองให้เต็มก่อนป่วย
มันไปแล้วใช่ไหม
249มันเปรี้ยวอ่ะเอาเลยเอาไหมอ่ะ
เอาดิพออะไรเอาหมดเลย
เปรี้ยววิ่งยิกตามอยู่เนี่ย
มันเปรี้ยวทุกคนเลยอะถ้างั้นอะ
มันเปรี้ยวทุกคนมันไม่อาบน้ำ
มันไม่อาบน้ำอ่ะ
วิ่งผ่านหน้าเราทุกคนเลยเปรี้ยวหมดอะ
มันลืมอาบน้ำแน่เลยมันถึงได้เปรี้ยว แต่นูมีนูมาช่วยฮิวอ่ะ คอยดูนูนะ
เดี๋ยวผมไปไล่มันเอง มันแปลงแล้วมันแปลงแล้วนูสาม เอ้ยไอ้นูไอ้
เฮ้ยเด็กแม่งเอาอ่ะพี่ลี่เด็กแม่งเอาอ่ะ
เอาไอ้สัตว์มาเด้มาเด้มาเด้พี่สาม
เอาเหรอ เอาเหรอ
เอามาอีกคนวะ
เอาเหรอ
นี่ดู
เอาเหรอ
วิ่ง
ออฟกี้แล้วมันออฟกี้แล้วมันขึ้นหลังเลย
มันสู้มันสู้ไอ้เหี้ยนี่มันสู้มือมันสู้มือ
สู้ สู้เหรอสู้
โอ้โห
มันสู้มือมันสู้มือ
สู้สู้เหรอไอ้สัตว์ สู้เหรอสู้เหรอ
สู้มือสู้มือ
เอา716ต่อเลย
ไหลไหล
ตีคนก็ไม่เข้านะนี่คืออย่างเดียวหนี มาเดี๋ยวเพื่อไปจับมันนะพี่ เอา
จับไว้ก่อนแล้ว
ผมจับเองผมจับเอง
มันยังไม่ฟ้าไงเมื่อกี้
หรือว่ามันฟ้าไปแล้ววะ
ไปก่อนไปก่อนไปไป
เบิ่มแล้วเบิ่มแล้ว
เอาทับกันอีก
เป็นพันไหนเหี้ย
นี่ไงเอาบน
สู้มือไอ้พวกนี้แม่งสู้มือ
ไปสิไปสิ
ไปยี่ไปที่ไปที่ไปที่
ดีไปดีเลยครับใช้ไป
Guild เราเนี่ยตัวเปลี่ยนเกมเลย
นี่338จึงแล้ว747 ที่เดิม
เฮ้ย เอามาดิเอามาดิ
โอ้โหยิงกูด้วย
เอามาดิ
อยู่ เอานั่งดูนั่งดูนั่งดู338 338ระวังปืนนะ
ระวัง 437นะอย่าไปอยู่ใกล้
ระวังปืนระวังปืนอย่าไปอยู่ใกล้ไอ้นั่นนะระวังนะ
ฆ่ามัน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  ฆ่ามัน มึงอยากยิงเหรอจับแล้วจับแล้วอยากยิงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย ตามตามตามเอ้ยนั่นแหละนั่นแหละ
อยากยิงเหรออยากยิงมากเหรอ
กูอยู่ให้มึงยิงเลยนะ
อยากจะยิงมากๆเหรอ
เบนแอดเลยแอดเลยแอดเลยมาไล่
ไอ้ยมันโดนซ้ำแล้ว
รู้ซ้ำไปแล้วรู้ซ้ำไปแล้วไอ้นี่
แอปบีแอปเยอะไม่มีเพิ่มมา
แต่แล้วผมนิดเดียวนิดเดียว
เบิ้มมีไหม
โอ้ยต้องถอยแล้วไอ้นี่ต้องถอยแล้วไอ้นี่มันชอบยิงกู
ถอยหน่อยถอยหน่อยถอย
เอาชุบมันชุบมันชุบเอาอีกเอาอีกมันเอาอีกมันเอาอีก
สู้มือมันสู้มือมันสู้มือ
โอ้โห
มันเอาอีก
บัฟมันบัฟมัน
มันสู้มือมันสู้มือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยแหลก
เอ้ยเอาหมดอะ จับไว้แล้วทั้งคู่อะ
ร้อยมัน180 180
ยิง skill เล็กๆมันก็ลดเลือด
ไม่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 ยืนขำมัน
ยืนทำเลยเหรอ
ยืนขามัน
นี่กูยืนขำเลย
หายแล้วหายแล้วตีตีดิหายแล้ว
แต่เก้า
ยืนขำยังไม่หายเลย
เกินไปพีทีละ11
เฮ้ยยืนขำยืนขำยืนขำมันหมูยืนขำมันหมูนะ
เฮ้ยดูคนแล้วอะไรมึงจะเอากับเขาด้วยเหรอดู
มันเอาไอ้นี่มันสู้มือว่ะเฮ้ย
สู้
เฮ้ยขับรถเล่นเหรอไอ้สัตว์นี่
เฮ้ยเฮ้ย
มาขับรถเล่นมาขับรถเล่น มาขับรถเล่น
มีแรง
นี่เนชั่นวอลด้วยไม่ใช่สนามแข่งรถ
1 3 3 1 3 3
133 อะไร 133
หืม
เฮ้ยใครมีใบไหม
ไม่มี
มาแล้วมาแล้วใบมาแล้วนี่เนี่ยใบไหมนี่เนี่ย ไม่ทัน
อะไร นี่535มันเปรี้ยวอ่ะเฮ้ย
ไปไหนลูกพี่
พี่ไปไหน
ไหนดิ
ไปไหนอ่ะ
โอ้โหไม่เฟี้ยวเลยมันไม่เห็นตัวเราอ่ะ
เล่นสักตัวดิเล่นสักตัว หาตัวไหนเจอเล่นสักตัวดิ
นี่วิ่ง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 ไปทางขวาเข้าป้อมไปวิ่งไปทางขวาเอา68เอา687จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
เดี๋ยวกำลังมาแป๊บแป๊บ
เหี้ย ล้มว่ะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนั่งนู่นนั่งนู่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมึงอะไรมึงยิ้วเหรอยิ้วเหรอ
แดงอะไร977
ยืนอยู่ข้างหลังลอยว่ะ
เฮ้ย 291นี่
เฮ้ย 291 291
ตอนเช้าใช่ไหม
291
ไอตอนเช้าใช่ไหม
มันจะมาช่วยเก้าหนึ่ง
มีบัฟยูเลือดไหม
เด้งแล้วเด้งแล้วเด้งให้แล้ว
ฮิวแล้ว
299ด้วยนะระวังนะแรงในพวกเนี้ย มันหนีไปทางไหนแล้ว
วัดสามมา229ก่อน 229
เฮ้ยมีคน request 229มีคน request 229ใน Guild
ไป จัดหนักจัดหนักเลย
เอากลับมากลับมา
โอ้ย
มัน
ใครมา combo ยิงผมว่าไปดีกว่า
โอเค
เรียบร้อยแตก ไอ้291 291ว่ะ
จัดให้
ไอ้
จัดให้จัดให้ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด
โอ้โห
แรงนะแรงนะระวัง
สู้ดิสู้ดิ
ไม่สู้แล้วไม่สู้แล้วไม่สู้มิดแล้ว
สู้มันสู้มันสู้มัน
สู้มัน
สู้มัน
นี่แน่
แตกแตกนี่แตก
ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด
อุ้ย โอ้โห ต้องมาเติมเลือด
ไอพี่ทัศน์ไปใส่เดียวกับมันพี่ทัศน์
จัดไป
วันที่ไหนวันที่ไหน ไหนวะ
โอ้โห
วิ่งไปแล้วนู่น
ใครตีกู เลือดไหล หนีก่อน
เฮ้ย437เลื่อนโลอ่ะ ทะลุไป
ไม่มีจับไม่มีจับ
ไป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 
ข้างในเกิด
โห fake news นี่หว่าข่าวลวง
ตรงนี้ลงยาก ไอ้นั่งนู่นนั่งนู่น030
ตายได้ตายตาย
030ข้างนอกข้างนอก มึงอะไรมึงมายิงอะไรเนี่ยเป็นแถว
ตามไปแล้วตามไปแล้ว
ไอใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่เหรอ
ไอ้03ป่ะ030เนี่ย
ใช่
เฮียเติมเลือดก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้ว
นางมาลายกูแตกแล้วอ่ะจ้า
เข้าไปตีตรงไหนนะ
ใครดึงคอเสื้อเขาไงเราก็หมดแต่ดู
มัน
เบรกเขาหน่อยก็ดี
เรื่องมันร้อนเรื่องมันร้อน
ความหวังหมู่บ้านเราเนี่ย
โหดกว่าพี่ใหญ่อีกอ่ะ
เดี๋ยวให้ขึ้นไปหกเงะแม่งเลย
เบรกเขาหน่อยก็ดีนะ
เฮ้ยกะทิใส่เดียวกับ848อยู่ข้างหลังตรงกลางตรงกลาง
มันแรงอยู่พี่
จับแล้ว
โอ้ลุมนี่มันแรงก็ลุมมัน เกมนี้มันเป็นวอ
แรงก็รู้พ่อ ขับมา
จับมันจับมันฆ่ามัน
ทำยูอ่ะทำยูอ่ะ
ลุมมันสิ
ฆ่ามันฆ่ามัน
ใบมันหน่อยใบมันหน่อยมันจะ180แล้ว
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วไปแล้วไปแล้วบึ้มนี่แน่ มึงไม่ได้บัฟ
นี่
ตาย
เฮ้ยผิดทางไอ้หนุ่มแดงแล้ว
ไอ้นี่หลุดอ่ะหลุดอ่ะ
ผิดทางไอ้หนุ่ม
เอ้ไอ้นั่นมาชุบอ่ะมีพี่ต่ออ่ะ88 อ่ะ
เดี๋ยวมันเอาเหรอสู้มือเหรอ
เดี๋ยว เอานี่ก่อนเอานี่ให้ตายคาตี
เอ้ยกลับมา 17 วิ 7 วิทันไหม7
สู้มือเหรอ
วิผมเนี่ย180ไปมันด้วยนะมันจะ
180 มั้ง
ไม่มีไม่
180 เอ้บึ้มเลยบึ้มบึ้มบึ้ม
แต่
โอเค
สู้มือเหรอ
นั่งเลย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 พอแล้ว
สู้มือเหรอไอ้สัตว์ ว่าจะไม่ถอยแล้วว่าจะไม่ถอยอยู่แล้วสู้มือเหรอ
นั่ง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 พอแล้วเหนื่อยแล้ว นั่ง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 
อุ้ย ใครมานั่งด้วยอ่ะ
ทำอะไรกันอะ
นั่ง
เดี๋ยวก็ออกไปโคงหรอกเดี๋ยวเหอะ ออกไป